กดติดตามช่องของกุ้งกิ่งด้วยนะคะ โฮ้ย วันนี้เคืองตาจังเลยค่ะ กุ้งกิ่งเป็นอะไรนะ มีอะไรเข้าตาหรือเปล่านะเนี่ย อ้า ขนตาหลุดเข้าตานี่เองอ่ะ มีหน้าเจ็บเจ็บอ่ะ ขอไปล้างตาด้วยน้ำสะอาดก่อนนะคะ ไปปฐมพยาบาลมาเรียบร้อยแล้วค่ะไม่เจ็บตาแล้ว กุ้งกิ่งจำได้ว่าเมื่อก่อนนะนะตอนนั้นกุ้งกิ่งเคยเคืองตาแบบนี้เลยค่ะคันยุบคันยิบขยี้ตาจนแดงไปหมดเลย แต่โชคดีนะคะที่คุณแม่พามาหาคุณหมอรักษาโรคตาแดงได้ทันท่วงที โรคตาแดงคืออะไรมีสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วมีอาการแบบไหน กุ้งกิ่งจะเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ
กุ๋งกิ๋งเป็นตาแดง กุ๋งกิ๋งกระโดดโลดเต้นไปสนามเด็กเล่นสุดแสนหรรษา กุ๋งกิ๋งเล่นเพลินทั้งวัน สนุกสุขสันต์หัวเราะเฮฮา กุ๋งกิ๋งเล่นดินเล่นทราย เครื่องเล่นมากมายบนสนามหญ้า ลองเล่นม้าหมุนม้าโยก เล่นกระดานหก นั่งเล่นชิงช้า เล่นเพลินจนตัวเลอะเทอะ กุ๋งกิ๋งยังเผลอใช้มือขยี้ตา ขยี้ปุ๊บคันยุบคันยิบ กระพริบตาปริบปริบรู้สึกเคืองตา รุ่งขึ้นกุ๋งกิ๋งตกใจ ตาหนูเป็นอะไรไม่รู้แม่จ๋า มีสีแดงแดงข้างใน ขี้ตามากมาย น้ำตานองหน้า แม่พาไปหาหมอทันที คุณหมอใจดีตรวจแล้วบอกว่า หนูเป็นโรคตาแดงนะจ๊ะ ดีแล้วละจ้ะ รีบมารักษา เกิดจากสาเหตุสารพัด ภูมิแพ้ไวรัส แบคทีเรียนานา ทำให้เยื่อบุตาอักเสบ รู้สึกเคืองเจ็บ มีขี้ตาน้ำตา ช่วงนี้หยุดไปโรงเรียนก่อน หนูควรพักผ่อนอยู่บ้านดีกว่า หลีกเลี่ยงสัมผัสใครๆ โรคติดต่อง่ายทางมือและน้ำตา สิ่งของส่วนตัวทั้งหลายอย่าเผลอไปใช้ร่วมกันนะจ๊ะ เชื้อโรคมีอยู่ทุกที่ ล้างมือให้ดี ห้ามขยี้ตา หมอนที่หนูใช้หนุนนอน หมั่นเปลี่ยนปลอกหมอนบ่อยๆนะจ๊ะ มีแม่คอยหยอดยาให้ ตาแดงจะหายภายในไม่ช้า กุ๋งกิ๋งขอบคุณคุณหมอ พยักหน้า อ๋ออ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ กุ๋งกิ๋งเชื่อฟังอย่างดี ทำตามอย่างที่คุณหมอบอกมา กุ๋งกิ๋งพักผ่อนอยู่บ้าน แค่ไม่กี่วันก็หายดีแล้วจ้า โรคตาแดงรักษาได้ กุ๋งกิ๋งสุขใจ ร่าเริงลั้นลา
แล้วนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่า ตอนนั้นทำไมกุ๋งกิ่งถึงตาแดง โรคตาแดงเป็นแล้วไม่สนุกเลยค่ะ นอกจากจะไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว ยังอดเล่นกับเพื่อนด้วย กันไว้ดีกว่าแก้ รักษาความสะอาดร่างกายตัวเองให้ดี เชื้อโรคมีอยู่ทุกที่เลย ล้างมือให้ดี แล้วก็ห้ามขยี้ตาด้วยนะคะ สัปดาห์หน้ามาสนุกกับนิทานเรื่องเยี่ยม พี่กุ๋งกิ่งรับรองเลยว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่นอน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น พลาดไม่ได้ในรายการ นิทานสนุกกับกุ๋งกิ่ง เวลาบ่ายสามโมง ทางช่องกุ๋งกิ่ง Happy World แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย ข้าศึกโจมตีอีกแล้วอ่ะ ส้มตำครกเดียวเองอ่ะ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ จะทำยังไงดีเนี่ย ถ้าท้องเสียแล้วมีอาการหนึ่งในห้าอาการต่อไปนี้นะคะ จะต้องมาให้คุณหมอตรวจที่โรงพยาบาล มีอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องพยาบาลกุ้งนะคะ แล้วก็มาฟังพยาบาลกุ้งเฉลยกันเลยค่ะ อาการที่หนึ่งนะคะ ก็คือถ่ายเหลว สามครั้งขึ้นไปนะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนะคะ หรือว่าถ่ายเป็นมูก หรือถ่ายเป็นมูกปนเลือดนะคะ แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ควรมาโรงพยาบาลค่ะ อาการที่สองนะคะ ก็คืออาการปวดท้องนะคะ บางคนนะคะ ปวดท้องมาก หรือบางคนปวดบิดนะคะ จนจะเป็นลมเลยอย่างเงี้ย เราควรจะรีบมาโรงพยาบาลนะคะ หรือถ้าปวดทางด้านขวาด้วยนะคะ กดลงไปแล้วเจ็บมากเงี้ย อาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบได้ ก็ควรรีบมาโรงพยาบาลเลยนะคะ การที่สามนะคะ ก็คืออาการอาเจียนหลายครั้งนะคะ หรือบางคนนะคะ กินไม่ได้เลย เพราะว่ากินเมื่อไหร่ออกเมื่อนั้นนะคะ อันนี้ควรจะรีบมาโรงพยาบาลเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อภาวะช็อกจากการขาดน้ำได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คือมีไข้นะคะ เราจะรู้ได้ไงว่ามีไข้ก็อาจจะโดยการสัมผัสร่างกายเราดูนะคะว่าตัวร้อนไหม หรือถ้ามีที่วัดไข้นะคะ ก็สามารถวัดได้ ถ้า สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปก็ถือว่าเรามีไข้ ก็ควรมาตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลนะคะ การที่ห้านะคะก็คืออ่อนเพลียมากนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอาการนำมาซึ่งการสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่ในร่างกายนะคะ บางคนมีอาการเยอะมากถึงขั้นเสี่ยงต่อภาวะช็อกจากการขาดน้ำ ก็จะมีอาการปากแห้งคอแห้งนะคะ มึนงงสับสน ปัสสาวะออกน้อยหรือปัสสาวะไม่ออกนะคะ บางคนก็จะพูดจาสับสนได้ ก่อนที่จะถึงขั้นนั้นนะคะ ตอนที่รู้สึกว่ามีอาการเหนื่อยเพลียอ่อนเพลียก็ให้รีบมาโรงพยาบาลเลยนะคะ ค่ะสำหรับการรักษานะคะ เมื่อมาโรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะมีการตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจร่างกายนะคะ ดูว่าเรามีอาการที่เสี่ยงต่อภาวะช็อกหรือเปล่านะคะ ถ้าอาการไม่มากนะคะ คุณหมอก็จะให้ ยาไปทานที่บ้าน แล้วก็ให้น้ำตาลเกลือแร่นะคะ ไปจิบทานบ่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีอาการที่เสี่ยงต่อภาวะช็อก ก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อให้น้ำเกลือแล้วก็สังเกตอาการค่ะ ค่ะอาการท้องเสียนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเราไปรับประทานอาหารที่มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี้ยขับของเสียต่างๆออกมานะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีอาการท้องเสียเนี่ยแล้วเราดูแลสุขภาพเรานะคะ เบื้องต้นได้จะช่วยลดภาวะขาดน้ำหรือภาวะช็อกได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพยาบาลกุ้งก็จะสรุปการดูแลตัวเองนะคะ ขณะที่เรามีอาการท้องเสียก็มีอยู่เจ็ดข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการล้างมือบ่อยๆนะคะ เพราะบางทีมือเรานี่แหละเป็นตัวที่จะนำเชื้อโรคจับสิ่งของของกินต่างๆเข้าปาก ก็จะทำให้เราท้องเสียได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ก่อนแล้วก็หลังทานอาหาร หรือว่าถ้าเราเข้าห้องน้ำก็ต้องล้างมือหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งนะคะข้อสองนะคะ ก็ควรรับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย แล้วก็ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นข้าวต้มโจ๊กหรือน้ำซุปก็ได้ค่ะ ข้อสามนะคะ คือการทานน้ำตาลเกลือแร่ค่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบเป็นซองนะคะ แล้วผสมในแก้วน้ำนี้ก็จะใช้สะดวกนะคะ ก็ให้ทานแทนน้ำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนมีอาการอาเจียนร่วมด้วยนะคะ อาจจะทานลำบาก เพราะว่าอาจจะอาเจียนเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีจิบเอาเรื่อยๆได้ค่ะ และถ้าเกิดท่านใดนะคะ ไม่มีผงน้ำตาลเกลือแร่ที่บ้าน อาจจะไม่สะดวกไปซื้อหรือว่าเป็นเวลากลางคืนเนี่ยก็สามารถทำเองได้นะคะ โดยใช้น้ำประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ประมาณขวดกลมหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ หนึ่งช้อนชา ผสมกัน สามารถใช้แทนน้ำตาลเกลือแร่จิบไปเรื่อยๆได้ค่ะสี่นะคะ อาหารที่ควรงดก็คืออาหารที่มีรสจัดหรือเป็นพวกอาหารหมักดองนะคะ อันนี้จะระคายเคืองกระเพาะอาหารควรจะงดไปก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มที่งดช่วงท้องเสียนะคะ ก็คือพวกชากาแฟ นม หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ อันนี้ควรจะงดไปก่อนค่ะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีอาการท้องเสียมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ข้อห้านะคะ คือการนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ ควรนอนพักวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมในส่วนที่ร่างกายสูญเสียน้ำไปนะคะ ข้อหกนะคะ ไม่ควรซื้อยาหยุดถ่ายมาทานเองนะคะ เพราะว่าการถ่ายหรือท้องเสียออกไปนี่เป็นการขับเชื้อโรคออกจากร่างกายนะคะ ทีนี้ถ้าเราไปซื้อยาหยุดถ่ายมานะคะ เชื้อโรคก็จะยังอยู่ที่ร่างกายเราก็อาจจะเข้าสู่กระแสเลือดได้ค่ะ เจ็ดนะคะ ก็คือการสังเกตอาการที่ผิดปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าอาการเราไม่ดีขึ้นเลย หรือมีอาการหนึ่งในห้าอาการที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ ควรรีบมาโรงพยาบาลค่ะ เพื่อให้คุณหมอได้ตรวจเพิ่มเติมนะคะ สุดท้ายนะคะ ท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องท้องเสียนะคะ ก็สามารถถามมาใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวพยาบาลกุ้งก็จะมาตอบให้นะคะ ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องพยาบาลกุ้ง แล้ววันหลังก็มาฟังคลิปกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ตรงรอบบาดแผลนะสกปรกเข้านะคะ แล้วก็พลาสเตอร์กันน้ำไว้คล้ายๆเป็นผ้าก๊อซนะคะ ที่ชุบน้ำยาเอาไว้แล้วก็เอาผ้าก๊อซเนี่ยทาบแล้วก็ใช้ สวัสดีค่ะพบกับโปรตู่กูรูสุขภาพนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปโปรตู่เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปรตู่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะโปรตู่ก็จะมาสอนล้างแผลนั่นเองนะคะ นี่คือแผลสมมุตินะคะ เป็นรอยตะขาบแบบ นี้มีมาตัวหนึ่งนะคะ ปกติจะมีห้าตัวใช่ไหมเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเราล้างแผลยังไงไม่ให้แผลเป็นหนองแผลติดติดเชื้อไปชมกันเลยค่ะ ก็การล้างแผลนะคะ เราก็จะแบ่งก่อนเป็นสองประเภทนะคะ ว่าเป็นหนึ่งถ้าสมมติแผลสะอาดนะคะ เราก็จะใช้น้ำเกลือนะคะ เช็ดบริเวณตรงที่เป็นแผล แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะ เช็ด ตรงรอบบาดแผลนะคะ อีกรอบนะคะ แอลกอฮอล์เช็ดรอบบาดแผล น้ำเกลือเช็ดตรงแผลนะคะ แต่ว่ามันเป็นแผลที่สกปรกแบบไปหกคาโลมีดินมีโคลนมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะใช้โพวิโดนไอโอดีนนะคะ เช็ดที่แผลแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดรอบบาดแผลนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็ตีตาว่าเราเป็นแผลที่สะอาดแล้วกันเนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมีเตรียมไว้ก็คือจะเป็นสกอตเทปนะคะ ผ้าก๊อซนะคะ ผ้าก๊อซยืดไว้พันรอบบาดแผลไม่ให้สิ่งสกปรกเข้านะคะ แล้วก็พลาสเตอร์กันน้ำไว้สำหรับตอนอาบน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้มันก็จะมีอีแผ่นนี้นะคะ มันคือ Baxter Glass นะคะ หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้ ซึ่งตัวนี้ค่ะมันจะเป็น เดี๋ยวเปิดให้ดู อุ๊ย จริงๆเราต้องตัดก่อนเนาะตัดทีหลังก็ได้มันจะเป็นคล้ายๆเป็นผ้าก๊อซนะคะที่ชุบน้ำยาเอาไว้นะคะมันจะเป็นผ้าตะข่าย อ่ะ แบบนี้นะคะซึ่งตัวเจ้าตัวนี้ค่ะมันจะช่วยทำให้ผ้าก๊อซของเรานะคะอันนี้ไม่ติดแผลนะคะแล้วก็มียาฆ่าเชื้ออ่อนๆอันนี้ก็ ควรจะมีนะคะเพราะว่าถ้าแผลแปะโดยตรงมันก็จะเจ็บมากก็มาเริ่มล้างแผลกันเลยนะคะ เราก็จะใช้นะคะ อ่าใครมีสำลีหรือว่าใช้เป็นคัตเติ้ลบัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ตักมาก่อนเลยนะคะ เราก็จะเอา แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์น้ำเกลือโอ๊ยพูดผิดพูดถูกนะคะล้างไปที่แผลเราเลยนะคะ นี่นะคะ ล้างไปที่บาดแผลเลย แบบนี้นะคะฉีดลงไปได้เลยและเสร็จแล้วนะคะเราก็เอา แอลกอฮอล์นะคะเช็ด ตรงรอบบาดแผลซึ่งทำไมเราไม่เอาแอลกอฮอล์เช็ดที่แผลโดยตรงเพราะมันจะแสบ ไม่ใช่สิเพราะว่าส่วนใหญ่อะค่ะเชื้อโรคอะมันไม่ได้อยู่ในแผลหรอกมันอยู่รอบบาดแผลนะคะแล้วก็เอาแอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดตรงรอบบาดแผลแบบนี้นะคะ เช็ดวนนะคะจากข้างในไปหาข้างนอกอย่างนี้นะคะอ่า เช็ดอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ จริงๆถ้าสมมติเรามียาครีมนะคะจะเป็นพวกเจนต้าไมซินหรือว่าฟูซิดิกครีมอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ทาที่แผลได้เลยแต่ว่าอันนี้เราก็จะใช้ตัวแผ่นปิดแผลนะคะแผ่นปิดแผลเนี่ยมันก็จะมาแบบ แผ่นใหญ่มากเวอร์นะคะแบบนี้แล้วก็แต่แผลเราอันนิดเดียวแล้วก็เอาผ้าก๊อซเนี่ยทาบแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ เราก็จะทำการตัด โอเค แบบนี้นะคะแล้วก็ทาบแล้วก็ตัดหลังจากนั้นมันก็จะมีเป็นแผ่นตะข่าย เฮ้ย เราตัดผิดด้าน เอาใหม่เอาใหม่เราตัดใหม่ได้นะคะ เราต้องตัดมันใหญ่นิดนึงเพราะว่าฟอยล์มันไอ้นี่ไงโอเคคราวนี้ได้แล้ว นะคะเราก็ทำการตัดมันก็จะได้เป็นแผ่นนี้นะคะเราก็ลอกออกมาเลย นี่นะคะมันก็จะเป็นแผ่นตะข่ายค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะก่อนทำแผลอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยเด้อแปะลงไปที่แผลเราแบบนี้นะคะ อืมแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะแปะ เหมือนแผ่นจะใหญ่ไป ก็ตัดตามอัธยาศัยนะจ๊ะ เราก็จะใช้ผ้าก๊อซนะคะ ขนาดนี้แปะไปที่แผลเลยค่ะ ผ้าก๊อซก็ไม่ต้องแปะหนาเกินนะคะเดี๋ยวแผลมันจะอับ แล้วเราก็ติดด้วยสกอตเทปนะจ๊ะ เฮ้ยสงสัยว่าเราจะตัดสั้นไปนิดนึงเนาะ ก็นะคะแล้วก็แปะไปนะคะแบบนี้คือแผลมันจะดูยิ่งใหญ่นิดนึงไงแต่เราอะกันไม่ให้ขี้ฝุ่นมันเข้า ประมาณนี้นะคะแต่คือแค่เนี้ยมันยังกันฝุ่นได้ไม่พอนะคะเราก็ควรจะใช้เป็นผ้าก๊อซสีขาวๆนี่นะคะอันนี้คือยืดได้นะคะเนื้อว่าภาษาแพทย์เขาก็จะเรียกกันว่าก๊อซยืดนะคะพันอีกชั้นหนึ่งนะคะแต่บอกเลยว่าไม่ต้องพันหนาเกินพันบางๆนะคะ แผลดูยิ่งใหญ่มากเวอร์ บอกไว้ก่อนว่าแบบเออเรากันขี้ฝุ่นไง แล้วก็พันถ้าสมมติเป็นที่มือใช่ไหมเราพันข้างล่างแล้วก็พันข้างบน แล้วก็พันข้างล่างนะคะ แล้วก็พันข้างบนแบบนี้นะคะ เราก็ตัดติดสกอตเทปอ่ะมันก็จะเห็นข้างล่างกับข้างบนมันก็จะได้ดูแบบ ดูกระชับขึ้นไม่หลุดง่ายนะคะแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องพันเหมือนมือโดเรมอนอะ อันนั้นคือก็แน่นไป เราก็จะทำการตัดนะคะตัด ที่แรกออกมานะคะแล้วก็ อ่ะใส่เข้าไปในมือเรานะคะ ติดสกอตเทป แค่นี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็การขี้ฝุ่นได้นะคะส่วนตอนกลางคืนนะคะเราก็อาจจะติดแค่ผ้าก๊อซ อย่างเดียวผ้าก๊อซแบบแบบนี้อย่างเดียวนะคะไม่ต้องติดผ้าก๊อซม้วนแบบนี้ก็ได้นะคะก็ถ้าส่วนใครจะอาบน้ำก็แนะนำไอ้ตรงรุ่นกันน้ำนะคะแปะแผลไม่ให้โดนน้ำนะคะ ก็ล้างแผลก็แนะนำนะคะเช้าเย็นก็ได้ค่ะถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ป้าตูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงรู้สู้โรคช่วงนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่ถูกผึ้งต่อแตนต่อยค่ะ ร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงระพีพร โรจน์แสงเรืองจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ ถ้าเราพบเห็นคนที่ถูกผึ้งต่อแตนต่อยนะคะ ซึ่งก็พบบ่อยมากๆเลยนะคะ เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือยังไงได้บ้างคะ
ถ้าเป็นกลุ่มของแมลงเนี่ยมันก็มีพิษกับไม่มีพิษนะคะ
อืม
แมลงมีพิษที่พบบ่อยอ่ะ จริงๆแล้วก็คือเป็นผึ้งต่อแตนเนาะที่เราพบบ่อย
อืม ค่ะ
เวลาผึ้งต่อแตนเวลาเขากัดเราอ่ะก้นเขามีเข็มพิษพอกัดไปปุ๊บมันจะปล่อยเข็มพิษใส่ที่ผิวหนังเรา
ค่ะ
ถ้า โดยทั่วไปเราจะเอาเข็มพิษนี้ออกเพราะว่าถ้าปล่อยไปมันก็จะละลายแล้วก็ทำให้คนไข้บวมแดงร้อน แต่ถ้าตามหาไม่เจอไม่จำเป็นต้องเอาออกหรือถ้ามีอันเดียวอ่ะคนส่วนใหญ่จะทนพิษพิษตัวนี้ได้ถ้าเข็มเดียวเนาะแต่
อืม ผึ้งต่อแตนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ แต่ถ้าไปถูกกัดเป็นร้อยตัวอย่างเงี้ยเข็มพิษเต็มตัวเลยอย่างเงี้ยเราต้องพยายาม้เอาออกบ้างเพื่อให้คนไข้ไม่ไม่ต้อง
โอ ไม่ปวดไม่แสบไม่ร้อน
อืมใช่
อืมแล้วถ้าเรามองไม่เห็นบริเวณที่มีเหล็กในแต่ว่ารู้สึกว่าถูกกัดแบบนี้อันนี้คือ
ไม่ต้องทำอะไร
ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคนไข้ก็จะปวดบวมแดงร้อนอยู่บริเวณนั้น
อันนี้คือในกรณีของผึ้งต่อแตนก็ต้องดูว่ามีเหล็กในหรือเปล่าถ้ามีเหล็กในก็คือเอาเหล็กในออกก่อนที่จะส่งโรงพยาบาลแล้วเวลาที่เราจะใช้เอาเหล็กในออกจะใช้มือบีบหรือใช้อุปกรณ์อะไรที่จะช่วยเหลือได้บ้างคะ
ใช่ ค่ะ โดยทั่วไปมันเหมือนเราเอาเสี้ยนออกอะค่ะเราก็จะใช้แผ่นแข็งๆเนาะขูดไปตามผิวหนังเพื่อเหมือนเอาเอาเสี้ยนให้มันสูงขึ้นเราจะได้ดึงออกหรือไม่ก็เอารูกุญแจค่ะ
ค่ะ อืมที่อุปกรณ์ที่เรามีแข็งๆใช่ไหมคะ
หัวกุญแจมันจะมีรู หัวกุญแจมันจะมีรูเราก็กดลงไปตรงนั้นก็ทำให้มันพุ่งขึ้นมาได้
อ๋อ ให้มันเหล็กในออกมา
ใช่
ไม่ต้องไปล้างน้ำหรือว่า
ไม่ต้อง
ส่งโรงพยาบาลได้เลย
ค่ะ
และในกรณีคือต้นนอกเคยเห็นนะคะในตามข่าวก็จะมีกรณีที่บางคนแพ้รุนแรงมากๆบวมทั้งตัวเลยนะคะที่ถูกกัดแค่ตัวเดียวแต่บวมไปหมดเลยแบบนี้ต้องทำยังไงคะ
อืม คือในกลุ่มของแมลงมีพิษทั้งหมดเนี่ยถ้า นอกจากผึ้งต่อแตนแล้วก็ยังมีแมลงมีพิษบางอย่างส่วนใหญ่ทำให้แค่ปวดบวมแดงร้อนไม่ไม่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ไปพบแพทย์ได้แต่ถ้าคนไข้อ่ะแพ้ง่าย มีโอกาสแพ้พิษต่างๆอย่างเงี้ยอย่างรุนแรงได้ที่เขาเรียกว่าแพ้พิษอย่างรุนแรงหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก anaphylaxis เนี่ย
ค่ะ
คนไข้จะมีอาการที่รุนแรงช็อกได้ความดันตก มีผื่นขึ้นตามตัว
อืม ค่ะ
หน้าบวมอันนี้อันตรายถึงชีวิตต้องรีบไปพบแพทย์
เราต้องต้องส่งภายในมีช่วงเวลาไหมคะว่าแบบพอเห็นแบบนี้เราต้องเร็วที่สุด
เอ่อเร็วที่สุด เร็วที่สุดแต่ว่าไม่มีช่วงเวลาค่ะ
และในส่วนของแมงป่องตะขาบล่ะคะแบบนี้เราช่วยยังไงคะ
เอ่อแมงป่องป่องกับตะขาบเนี่ยตัวมันอย่างแมงป่องก้นเขามีพิษเนาะตะขาบอ่ะเขี้ยวมันมีพิษพวกนี้เวลากัดไปปุ๊บพิษมันจะทำให้เราปวดบวมแดงร้อนเฉยๆไม่ได้อะไรแต่ปวดมากนะปวดมากปวดมากแต่ว่า
อืม ใช่แบบบางคนแบบปวดทรมาน
แต่แต่ไม่ได้อันตราย
ไม่ไหวไม่อันตรายใช่ไหมคะต้อง
ไม่อันตรายมันเป็นความปวดเฉยๆใช่สำหรับตะขาบเนี่ยค่ะเนื่องจากมันอยู่กับดินเพราะงั้นแผลที่มันกัดมีโอกาสติดเชื้อสูงก็หมอก็จะให้ยาแก้เชื้อฆ่าเชื้อไปด้วย
ก็แค่พาไปส่งโรงพยาบาล อืม คุณหมอคะแล้วอย่างบางคนที่เขามีอาการแพ้แบบรุนแรงเราจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นจะต้องช่วยทายาหรือว่าจะต้องทำอะไรก่อนไหมคะก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล
โดยโดยทั่วไปเวลาคนไข้มีอาการแพ้อย่างรุนแรงค่ะมันจะเล่นงานหลายๆระบบเนาะ
อืม
ก็เช่นหน้าบวมปากบวมมีผื่นตามตัวคลื่นไส้อาเจียนเยอะๆหน้ามืดเป็นลม
ค่ะ
เอ่อหรือหายใจอึดอัดอย่างเงี้ยถ้ามีอาการเหล่านี้ถือว่าแพ้รุนแรง
อืม
รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยตรงเลยค่ะ
ไม่ต้องให้ยาลด
ไม่ไม่ต้อง
บวมแก้ปวดอะไรไม่ต้องเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลยค่ะเพราะอาการเขารุนแรง
ก็ เขารุนแรงมากคือนำส่งโรงพยาบาลเลยนะคะไม่ต้องคิดอะไรแล้วถ้าเห็นอาการแบบนี้
ใช่ ใช่
<laughs> รีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแต่สำหรับบางคนนะคะที่อาจจะไม่รุนแรง
ใช่ใช่
มีแค่รอยแดงรอยบวมรู้สึกปวด
อืม
แบบนี้เราจะต้องทำอย่างไรคะคือให้ยาแก้ปวดได้ไหมคะ
ถ้า ถ้าเป็นประชาชนจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
อืม
สามารถให้กินพาราเซตามอลซึ่งเป็นยาสามัญประจำบ้านแก้ปวดได้กับเอาประคบเย็น
ประคบเย็น
ประคบเย็นก็จะช่วยให้คลายปวดได้
อืม
แล้วก็ไปพบแพทย์ ค่ะ
อืมโอเคค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะคะต้องปฐมพยาบาลอย่างไรบ้างค่ะ
สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในคนที่ถูกผึ้งหรือว่าต่อแตนต่อยเนี่ยนะคะ คือสัตว์ชนิดเหล่านี้ค่ะ เขาจะมีเหล็กในหรือว่าเข็มพิษค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าคนที่โดนต่อยนะคะ เราก็จะต้องใช้อุปกรณ์สองอย่าง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เอาเหล็กในออกได้ นั่นก็คือบัตรแข็ง บัตรเครดิต บัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าคีย์การ์ดแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นกุญแจนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้บริเวณรูตรงนี้ค่ะ กดเพื่อที่จะเอาเหล็กในออกนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ นั่นก็คือสมมติว่านี่เป็นแผลที่โดนผึ้งต่อแตนต่อยนะคะ มันจะมีอาการบวมแดงประมาณนี้นะคะ เราก็จะต้องถ้าเป็นกุญแจนะคะ เราจะ วางไปตรงกลางนะคะ ที่เป็นจุดดำๆที่เป็นเข็มพิษอะค่ะ แล้วก็กดไปนะคะ แล้วก็ให้เข็มพิษอะค่ะ หลุดออกมาค่ะ แล้วก็ออกนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีค่ะ เราสามารถใช้บัตรแข็งหรือว่าบัตรเครดิตคีย์การ์ดอย่างเงี้ยค่ะ ขูดออกได้ค่ะ แล้วก็สังเกตอาการของตัวเองด้วยนะคะ ว่าถ้ามีอาการหน้าบวมคลื่นไส้อาเจียน หายใจลำบากเงี้ยค่ะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ถ้าไม่มีอาการเหล่านั้นเป็นอาการแค่ปวดบริเวณบาดแผล มีบวมร้อนบริเวณบาดแผลเฉยๆ ก็สามารถประคบเย็นเพื่อลดอาการปวดได้ค่ะ หรือว่าทานยาพาราเซตามอลแก้ปวดได้ค่ะ สำหรับการทำความสะอาดบาดแผลนะคะ ก็ล้างด้วยน้ำสบู่ก็เพียงพอแล้วค่ะ